เคยนะคะกับเรื่องราวดีๆที่จะช่วยทำให้สังคมมีความสุขและมีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้นในการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นกับผู้ยากไร้ผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนด้วยการแบ่งปันและการหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้แก่กันและกันสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
เด็กนักเรียนฐานะยากจนชกมวยเพื่อหารายได้ช่วยเหลือครอบครัว นายสนั่นตันตุ้ยอายุ ห้าสิบห้า ปี ผู้มีศักดิ์เป็นตาของเด็กชายธนพัฒน์คำพิโล อายุ สิบสอง ปี เล่าให้ฟังว่า พ่อกับแม่ของเด็กชายธนพัฒน์หรือโซฟัตแยกทางกัน ตนเองมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัว ในปีหนึ่งๆจะมีรายได้เพียง สองถึงสาม ครั้ง ซึ่งปัจจุบันน้องโซฟัตเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ และต้องมีค่าเล่าเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น โดยที่ผ่านมาน้องโซฟัตได้เคยทำการลงแข่งขันชกมวยมาแล้วสองครั้ง และชนะทั้งสองครั้ง รายได้จากการชกมวยก็จะนำมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว จึงหวังว่าในอนาคตจะมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุนให้น้องโซฟัตได้ชกมวยต่อไป
ดีแรกเริ่มคือเห็นความตั้งใจของ น้องๆเด็กๆเขาอยากมีเวทีที่จะซ้อม จะต่อยมวย เพื่อหารายได้ช่วยครอบครัว ผม ก็ มีความ ที่ว่าอยากจะสร้างเวทีอยากจะทำค่ายมวยเล็กๆขึ้นมาสนับสนุนน้องๆ ก็ ยังขาด สนามมวย เวทีมวยอุปกรณ์ชกมวยต่างๆอุปกรณ์ safety อุปกรณ์ ซ้อมมวยฝึกหัดให้น้องๆ
ด้านนายอดิเทพวงศ์คำนวณอายุ สี่สิบหก ปี ผู้ดูแลการฝึกซ้อมชกมวยค่ายลูกพระบาทแม่ไทย ให้กับน้องโซฟัตและเด็กๆในชุมชนบ้านแม่ไทย ตำบลบ้านบอมกล่าวว่า เห็นความตั้งใจของน้องโซฟัตขณะนี้จึงอยากจะมีเวทีซ้อมมวยให้กับคนในตำบลบ้านบอม และตำบลใกล้เคียงได้มาฝึกซ้อม
กับผมขอความเมตตาผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุนอุปกรณ์กีฬามวยให้พวกผมได้ฝึกซ้อมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อยากขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาเพื่อสานต่ออนาคตของเด็กๆในชุมชนต่อไป โดยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรอดิเทพโดยตรงเลยนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่โรงเรียนบ้านบอม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อายุ สิบสอง ปี สาเหตุที่อยากชกมวย เพราะจะได้มีรายได้มาช่วยเหลือครอบครัว ในอนาคตก็อยากจะเป็นนักมวยครับ ตอนนี้ขาดเหลืออุปกรณ์การซ้อมมวย จึงอยากขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดี ช่วยสนับสนุน และทั้งหมดนี้นายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ